แล้วก็มาดูคริสตัลชิ้นใหญ่ของต้อยนะคะ ที่อยู่บนหัวนอนค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไว้บนหัวนอนเลยนะ ดูสวยไหมพงมันสวยไหม อันนี้ประมาณ เกือบ30 โลนะเพื่อนๆ อันเนี้ย เท่าเด็กคนหนึ่งอ่ะ <laughs> นั่นแหละ30 กิโล หนักมากต้องยกกับสองคนอ่ะ เห็นอย่างเงี้ย ใหญ่อลังการไหม เป็นถ้ำเลยนะคะข้างใน amethyst นะคะ ตัวเนี้ยเหมือนมันเหมือนมีปากมีตาเลยเนาะ แล้วแต่ก็จะมีหินในคริสตัล ลาพิสลาซูลีเอาไว้บำบัดร่างกายเวลาต้อยก่อนนอนเนาะ เนี่ย ก่อนนอนก็จะเอาไว้ตัวนี้แหละ เอาไว้แต้ม ลาพิสลาซูลีนี่มันจะมีส่วนผสมของ ไพไลหรืออะไรต่างๆหลายตัวนะเนี่ย ใครละโอ้ยพิกซี่ยา เดี๋ยวนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆพิกซี่มันก่อกวนมากเลยพิกซี่ไหนยินเต้ สรุตา <laughs> สวยไหมคะ โอ้ยเอาไว้รักษาเยียวยาบำบัดร่างกายเวลาปวดเมื่อยหรือว่า เป็นตรงนู้นตรงนี้จิ้มพิกซี่สลูตาโอ้ย
Maybe we have another one. Is maybe another one, but we can here, please. Maybe.
คริสตัลเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ
You're not sure about this cross?
Maybe too big.
Yes, if you'd like to, I can look maybe here.
สวยมากๆเลยค่ะ ที่นี่เขาจะขายเป็นกรัม เป็นกำไลก็มีข้อมือ ต่างหูก็มีนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ใครต้องการแบบนี้ก็ได้นะคะ อาเกต แล้วก็คริสตัล นี่นะคะ คนที่เขาขายคริสตัลเขาจะมี มันดาร่าแล้วก็อันนี้คือ อันนี้จะเป็นลักษณะของจักรวาล ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ แล้วก็นี่มันดาร่าค่ะ แล้วก็อัน this is เหมือนกันเขาจะเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็พวกนี้เป็นสัญลักษณ์ของจักรวาลทั้งหมดเลย นะคะ สัญลักษณ์สวยมากค่ะ นี่นะคะเขาจะมีเมอร์คาบ้าที่เป็นทำมาจาก copper ก็คือเป็นทองแดงนะคะ เนี่ยร้านนี้แบบสุดยอดมาก เขามีความเป็นจิตวิญญาณ สูงมาก แล้วก็เขามีคริสตัลเยอะแยะเลยค่ะ มาดูคริสตัลนะคะ สวยๆมากเลยค่ะ นะคะ สวยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็สวยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ราคาก็จะแบบปิ๊ดๆนิดนึง กำลังเดินทางไปดูคริสตัลนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้สต็อกโฮล์มนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะ คนก็จะเดิน เล่น dog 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 ช่วงนี้สต็อกโฮล์มคนก็จะเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่า อากาศมันดีเนาะอากาศมันร้อนละ มาเดินเล่นในเมืองสต็อกโฮล์มกันค่ะ น้ำที่นี่เขาดื่มกันด้วยนะเพื่อนๆ อ๋อมัน พิกซี่ อันนี้ห้องน้ำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวห้องน้ำสวีเดน คุณเดียวเห็นไหมห้องน้ำ เสียตังค์ด้วยนะ หยอดเหรียญ10 โครนน่ะ10 โครนน่ะก็35 บาท34 35 บาท เรือ ใครจะนั่งเรือเที่ยวก็ได้นั่งรถเที่ยวก็ได้ มีบริการหมดเลยนะคะนี่ วันนี้มาดูคริสตัลสวยๆนะคะเพื่อนๆ สวยมากใหญ่มากค่ะ ว้าว
هیچ دلت می‌خواد نمی‌خوری نخوری زور نیست. دیگه بگی. قلم از اوست.
آبی از ماست دیگهش منم.
اینی
คริสตัลสวยๆมากมายเลยนะคะ
می‌گم آبی از توست، من خودم از چی گرفتم.
یام خیلی از
یا من فکر کنم از کی گرفته بودیم. این در اینجا، او در اینجا.
همینجا باشه. ها اینجاست. برش بگو اینا. حالا بگو کنم.
با 100% ما آبی را خودم
بگو.
یه هم از مو بودن، از مو بودن، یه هم از ماست. یه هم از ماست.
This is for you.
Is your pen or?
วันนี้นะคะ พิกซี่ ไหนลูก วันนี้นะคะ อุ้ย มาเที่ยวนะคะเพื่อนๆ มาเที่ยวสต็อกโฮล์มค่ะเพื่อนๆค่ะ คนเยอะแยะเลยนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าวันหยุดเนาะ สวยๆนะคะเพื่อนๆคริสตัล สวยๆ อันนี้เป็นคริสตัลที่ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากๆ ก้อนใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆคริสตัล นี่งงกำลังงอกเลยงอก ตัวยัง คริสตัลเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆ และแล้วมันก็ถึงร้านของข้าพเจ้า ร้านคริสตัลค่ะ เพื่อนๆดูนี่ คริสตัลยักษ์นะคะ คนบอกเทพ วันนี้นะคะพี่ต้อย มาดูคริสตัลนะคะ เลยถ่ายบรรยากาศสวีเดนมาให้ดู อันนี้คือพระราชวัง ตอนนี้เป็น วันหยุด เขาเรียกว่า semester season คนก็จะหยุดกันนะคะ เขาจะไม่ไปทำงานกันทั่วยุโรปนี่เขาจะหยุด แล้วก็จะไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้กัน คนก็จะมาเที่ยวสวีเดนเยอะช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ นี่คือพระราชวังนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ ช่วงนี้ เพื่อนๆดูร้านนี้สิ มันเป็นทับทิม อ๋อ ทับทิมแล้วก็ส้มเต็มเลยอ่ะ ดูโต๊ะเก้าอี้เธอ และเลย perfect นะคะ คริสตัลสวยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ มี pyrite tiger eye carnelian แล้วก็ ฟอร์ rainbow มีเยอะแยะ เลย
That one is calcite.
Cassis.
Yes.
Aha, this one.
Yes.
You beautiful cassis because I don't know the name. <laughs>
Yeah. And you didn't see our new stuff, right? Like animals from natural stones.
Yeah. This real crystal.
Of course, real crystal.
Yes, of course.
We have only real crystal.
<laughs> Of course.
<laughs>
เยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆ ถ้าติดเกิดเป็นใหญ่ๆก็จะมีอยู่ โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ แล้วก็ลูกใหญ่ตัวนี้ค่ะ นี่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ เท่าบ้านเลย แหวนก็มีค่ะ เป็น amethyst ลูกใหญ่ กลมๆก็มี เยอะมากๆเลยนะคะ เขาขายเป็นกำค่ะ โอ้ย snowflake ก็มีนะเห็นไหม แล้วก็จะมีแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ เขาทำเป็นเรือนออกมาแล้ว ถ้าใครต้องการนะคะ สวยมากค่ะเป็นแหวนนะคะ I go now.
You're welcome.
Thank you very much.
Welcome. This color very beautiful for you. This hair color.
Really?
Light color, it's more beautiful for you.
Oh, thanks, Mickey.
I think you should to make
Make me young ไหม Make
all your
ฮะ Make me
all your hairs. You should to coloring with this color.
Really?
Yes,
Ah, perfect.
it will be perfect.
Yeah.
You can be sure.
I do that. I make myself.
Yeah,
Yeah.
it's more. Yeah, it's look you look like more fresh.
<laughs> Look more fresh and look young ใช่ไหม Look young ใช่ไหม
<laughs> Now you're young girl.
<laughs> Ah, of course. I 51 already. Yes. 51.
Now you're lying.
Yes, I have two daughter. My main daughter look like you, 26.
26?
Yeah.
I'm 20, 22.
<laughs> Oh, really?
Oh my god. No, you're lying. No, I don't believe.
Yeah, you have to say me mama. <laughs> Or grandpa, grandpa,
My mom, my mom, my
grandpa.
mother,
They say grandpa, yeah.
my mother,
Yes.
small, young, younger than you, 10 years old.
Oh, really?
Yeah, my mother, 45. But you're so young, look young.
Of course, I meditation. And I teach people about meditation and chakra, everything too.
Uh-huh. Uh,
Yes.
oh my god.
Yeah. Connect with higher self.
I want to also make meditation.
Oh, really?
<laughs> No, I want to
Meditation.
make, yes, but
This very good.
I don't know. But I don't know how
Oh, really?
it can
And you, if you understand English, you can find on it in the YouTube. Help me get for you.
yours.
No, it's if you want English language, if you understand about it,
Uh-huh. Mm. Yeah, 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 yeah.
you can find about meditation English.
Uh-huh.
Yes.
Uh-huh.
Yeah, you know that, yeah.
Yeah.
But your country, where from?
I'm from
Yeah.
Kyrgyzstan.
Aha.
It's
It is mosquito there. You know that?
huh? Kyrgyzstan.
Green Stan.
Kyrgyzstan.
Green Eastern. Yes.
Yes, it's a Kazakhstan. You know Kazakhstan?
Kyrgyzstan.
Kazakhstan.
Kyrgyzstan.
No.
I think Pakistan.
Pakistan. No, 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 not I'm from
No. Kyrgyzstan.
Kyrgyzstan.
Kyrgyzstan. Have this country really?
Yes. Huh?
Have this country?
What?
City or country?
Bishkek.
Huh?
Bishkek. Our city.
City. City. You mean about city?
Yes. Yeah.
<laughs>
U.S. country.
Ah, I understand. Yes. Okay.
Country, you know, Kazakhstan, then Kyrgyzstan.
Yeah.
So it's nearby Russia, but it's Asian.
Uh-huh.
We are Asian people.
Yeah.
Yes, but it's close to Russia.
Mm.
Yeah.
Mm, I understand now. Yeah. But you're so beautiful, you know.
Yeah. Thank you. You're also so beautiful, but
<laughs> You face same God,
<laughs>
and we all God.
of course, of course,
Yes.
we are Asian.
Ah, yeah. Of course. Ah, yeah, of course. And you know, your this your papa or something?
No, he's a boss.
Boss.
Hmm?
Boss look like an alien. You know, pet him look like an alien. <laughs> Really.
Don't tell anyone.
<laughs> I go now.
<laughs> Bye.
Bye. And thank you, boss. You too for give person for me.
Thank you.
Yeah, I happy so much.
So it's for you.
And you too, you know.
It's for you. You're welcome.
Yeah.
You're welcome. Bye.
Bye bye. Thank you.
Bye.
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ คุยกับน้องน้องเขามาซื้อของเขาประจำ